วิ่งกับกับเดียวเดียวรับตาเราไป มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใจควบกับกับกับ มาวิ่ง จังหวะอินเดียนแดง เราเอามาใช้ตอนเราไปเล่นรอบกองไฟ เราไปเข้าค่ายพักแรมค้างคืน สีเขียวเข้มหมายถึงจังหวะหนัก เห็นไหมคะลูกสีเขียวเข้มหมายถึงจังหวะหนักคือจังหวะแรก ตรงนี้ที่ครูอ้อเอาเมาส์ชี้นี่คือ ตึง เห็นไหมคะลูกตึง เวลาเราออกเสียงเราออกตึง แล้วก็สีเขียวอ่อนเป็นตึง เสร็จแล้วยกเท้าขวากระโดด เห็นไหมลูกกระโดดนะคะ ยกเท้าขวากระโดด นี่เป็นจังหวะที่หนึ่งต่อไปจังหวะที่สองอ่ะดูก่อนนะลูกเดี๋ยวค่อยปฏิบัตินะคะ ตึงพอตึงอีกข้างหนึ่งเป็นเท้าซ้ายเลยค่ะ ยกเท้าซ้ายเลย คราวนี้ก็ต่อเอาเท้าซ้ายลงเลยค่ะ เห็นคลิปวิดีโอครูอ้อยยังลูก อ้าวโอเค โอเค คราวนี้เด็กๆดูคลิปวิดีโอที่ครูอ้อทำนะคะลูก ฟังนะลูกหนึ่งสองสาม ตึง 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 โอเคเลยลูก การเคลื่อนไหวจังหวะอินเดียนแดง ใครทำได้แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งครูอ้อ อินเดียนแดง จ้า เราเรียนเรื่องจังหวะอินเดียนแดงนะ เป็นจังหวะที่เอาไว้ใช้เวลาเข้าค่ายนะคะ จังหวะมันมี4จังหวะคือ ตึง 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 ตึง
ตึงตึงตึง ตึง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 
ตึง ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เก่งมาก เก่งมาก